ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับ แฟนแจ็คแปปโฮนะครับ <laughs> ในหน้าเหมือนนะฮะ
ไม่อยากอาย
อายครับเจงแฟน <laughs> นี่ครับหน้าเหมือนไม่เหมือนดูครับ เหมือนแฟนแจ็คครับ
ไม่เหมือนค่ะ
เออ
ต้องยังไง
ใครว่าเหมือนครับ ใครเหมือนคอมเมนต์ครับ
ยันต้องยังไง
เออ
ต้องยังไง
ตอนนี้มาดูนะครับ
อย่างนี้เหรอ
นักเรียนสอบ แบดมินอ่าบาสนะฮะ อ่ะแฟนแจ็คแปปโฮครับ ลองสาธิตหน่อยฮะ เร็ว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  ใครว่าเหมือนกดไลค์ครับ
อามให้ถ่ายให้ไหม ไม่ต้องถ่ายไม่เข้า
นี่
ไม่เป็นทำไงวะ คุยอย่าถ่ายคืออายเขา
ให้มัน ให้มันโดนขอบ
เออ มันไม่โดนไง
ก็พยายามให้มันโดน
นี่ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับ
ก็อยู่
อืม
ไม่โดน
โหไม่ลงเลย
ยิงไปแป้แล้วมัน เอ๊ะ
ยิงไปยังไงยิงแบบนี้
เราจะเข้าไหมเนี่ย
โคตรหนูผ่านแล้ว
เออ นี่นี่ลองให้แฟนเจ็บเป็นโพดูตัวอย่างทำตัวอย่างแล้วทำตัวอย่างอ่ะ อ่ะลองทำดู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 โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่เห็นไหม <laughs> เออ
เกซีครับคุณทำช่องให้
อืม เออไม่ ดูในคลิปนี้ดูดิมีจะมีคนดูมากขนาดไหนครับเหมือนเหมือนแจ็คแปปโฮเนี่ย
วางว่า
เออ
กูต้องโดนแป้งถึงนับใช่ไหมคะ
เย้ เข้าแล้ว
ครับต้องโดนแป้งก่อนครับ อืม
ได้